เออ ช่วงนี้กูไม่มีอะไรทำกูไม่มีอะไรทำเนี่ยไอ้ไอ้ขี้ กูไม่อยากหาอีกนะอีบ้านั่นอ่ะ กูไม่มีอะไรทำเลยไม่มีไม่มีอะไรทำสักอย่าง ไม่มีอะไรทำสักอย่าง อ่าตัวนี้เออ เนี่ยไอตัวพิชเตอร์ ไอตัวไฟเออร์พิชเตอร์อ่ะกูอัพเลเวลมาถึง สามเลเวลเลยนะและกระสุนแปลกๆด้วย แต่นี่สองเลเวลเนี่ยเนี่ยเนี่ยไฮด้าไฮด้าไฮด้า สองเลเวลสองเลเวล สองเลเวลจริงๆนะพูดจริงสองเลเวล ไฮด้ามันสองเลเวลสองเลเวลไม่ใช่เลเวล ตัวอะไรดี ตัวอะไรดีเอาตัวอะไรดีคิดไม่ออก คิดไม่ออก คิดไม่ออกในใจอ่ะเอาตัวกูมีกลิ่นปาก ไม่มีตัวบ้าอะไรให้กู แล้วทำไมมันไม่ยัดอติไว้วะพี่เต้อะพี่เต้อะ อ่า ตัวอะไรต่อตัวอะไรต่อ ตัวอะไร ตัวอะไรต่อไร้ประโยชน์ อ่ะ ป้องชิง ห้าหนึ่งห้าห้าและไอ้ซอมบี้มันคือตัวบ้าเลยเนี่ยมันตัวบ้าเลย มันตัวบ้าเลยมันตัวบ้าเลยซอมบี้ตัวนั้นอ่ะมันตัวบ้าเลย ไหนตัวใหม่ไหนตัวใหม่ตัวใหม่อันนี้ไงตัวใหม่ อยู่ตรงนี้เนี่ยตัวใหม่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย อ่าเอา เอาระเบิด เหลือตัวเดียวกูนึกไม่ออกเอาตัวนี้ดีกว่าเออแล้วมีกระเบื้องโอ้มีสามตัวนั่นให้เรา ให้เราดูสังเกต ไม่อยากอะไร เออ อันอันที่หนึ่งไม่เก่งอันที่สองเก่งนิดเดียวอันที่สาม เก่งมาก เฮ้ย ช่วงมาเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิน กินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิน มันกิน มึงไม่ได้มาท้าทายมันกิน มึงไม่ได้ เดี๋ยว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  มีซอมบี้ตัวหนึ่งที่ข้ามมาได้ ซอมบี้ตัวนี้แหละ โอ้ย มากันเป็นแม่เลยนะ เอาเอาเอาแล้วก็ตัว แล้วก็ตอนนี้ไปทำไมเพื่อตาย ตาย ตาย อืม สู้กับอะไร อีกแล้ว มาอีกแล้ว ไม่ได้ยินป่าไป เผามัน เออ แค่เนี้ยจบเพียงเท่านั้น บ๊ายบาย